แม่ยืนตรงนี้พ่อ
แป๊บนึง ถ่ายภาพมุม กว้างของ เจ้าแม่กวนอิมกัน
ลงลึกเลยเหรอ
หลังจากนั้นจุดที่สองธูป3ดอก ไหว้อุ้ยท้อพอซัก เสร็จแล้วก็ธูป9ดอกนะครับ จุดที่3ปักตรงนี้แล้วก็เข้าไปไหว้ เจ้าแม่กวนอิมด้านในนู้นนะครับ การจุดธูปที่นี่ จุดที่1วางธูป3ดอก โดยหันหน้าไปทางด้าน
แจรถหน่อยไปเช็ดเท้า
ทางขึ้นนะครับ
เป็นหินน่ะ อยากจะถ่ายรูปแต่ว่าไม่ไหว
เดี๋ยวจะไปดูได้ใน YouTube Captain MUAL นะ วัดเพชรสุวรรณ เป็นวัดไทยแต่มี วิหารเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ นี่มาดูเสาซะก่อน เสาเป็นพญานาค เอ้ยไม่ใช่พญานาคสิ <laughs> เสาเป็นมังกรเนาะ
ได้ก็เดินนะไม่ร้อนเท่าไหร่มั้ง ที่ต้องลุกให้พี่หนึ่งลุกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขึ้นบันไดได้
ตรงนี้เรียกว่า ท้าว ทะ อะไรทะตารัตราชาแห่งคนธรรม ปกครองทิศตะวันออกกายสีแดงหรือขาวมือถือพินจีน นี่เป็นไงเป็นไง ดูเสาดูเสา
เท้าเท่าไหร่แห่งราชาแห่งนักคนธรรมปกครองทิศตะวันออก กายสีแดงหรือขาว
ขนาดฝรั่งยังมาไหว้พระเลยครับคิดดูแล้วกัน
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฝรั่งมาจากเชียงใหม่ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล เมื่อคืนไปเยาวราชนะร้านเยาวราชมันคุยจีนใส่ผมหมดเลยอ่ะ มันว่าผมเป็นคนจีน
<laughs> นึกว่าคนจีนใช่ไหม
ใช่
ส่วนฝั่งนู้นนั่นเป็นวัดเพชรสุวรรณ
สวยเลย
วัดไทยของเราอยู่ฝั่งนู้นหลวงพ่อเป็นคนสร้าง เจ้าแม่กวนอิมนะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆด้านนอกนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายข้างล่างให้ดูนะครับ มีมังกรพันเสาทุกเสาเลยอ่ะ อ้าวนักเรียนนับซิว่าเสาทั้งหมดมีกี่ต้น2 ต้นเหรอ <laughs> เสาทุกต้นมีมังกรล้อมรอบนะพันล้อมรอบ
มีนี่กี่เม็ด
บรรยากาศสวยงามนะ มีน้ำดื่มให้ฟรีด้วยครับวัดนี้
อ้าว ผมทำละเอียดมากเลยนะ
นะผมทำเป็น10 ปีนะวันนี้
สวย
เกือบ20
บรรยากาศโล่งดิ
มันเรียง
ว่าเดิน บันไดได้นะ
มันบอกว่ากล้วย
นิมนต์นิมนต์ เดินทักษิณานุปทานก่อน เดินรอบพระ
เป็นยูทูบเบอร์ ยอด sub 32 sub
อะไรนะ
ผมมีผู้ติดตามกี่คนนะ
<laughs>
ผมจำได้ว่า
ของลุงต้อง 2,000 แล้วเนี่ย
จริงเหรอ
จริงดิ
รู้ป่ะทำไมผมได้ยอด sub เยอะ ผมให้เพื่อนผมโปรโมทให้
อ๋อ สวยไหมดูดิ ดูยอดมณฑป ให้ดูภายนอกบ้าง สวยงามมากนะ มีภาพเขียน แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไง นี่
ช่วยกระชง
แต่ไปแก้มาที่ เยาวราชละ ใต้สวยใช่ไหม ที่นอนอยู่ใช่ไหม
ที่นอน องค์ที่นอนนั่นเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อเจ้าแม่กวนอิม
ปางเสวยสุข
ถ้าไหนไทยสวยอ่ะ
ไทยสวยนี่ครับองค์สีฟ้าที่ถือ
อ๋อที่นั่งอยู่ตรงนี้ปางห้ามญาติเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อนี่เป็นท่าแก้ปีชงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค อันนี้เรากำลังมาที่ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
มาทางนี้เหรอ
จ้ะ
อันที่อยู่รอบๆนั่นคือ12ราศีปีเกิดของเรา
12 ราศี
ก็คุยกัน
อันนี้ปีอะไรนี่
ก็ปีชงปี
ไม่ใช่ งูเหรอเนี่ย
ไหนอะ ใช่ มะเสงงู
อันนี้มะเมียม้า มะแม่แพะ อันนี้อะไรหัวแห้งเจีย ปีวอก ใช่ไหม รากา อันนี้ปีรากา อันนี้ปีกุล ปีชวด ปีชวดหนูไม่ใช่เหรออันนี้ปีกุลเนาะ ปีกุล นี่ปีชวดนะครับ อ๋อนี่ปีชวด นี่เป็นเจ้าแม่กวนอิม